นะการทำโปรแกรมของตัวโดรนเกษตร DJI เนี่ยก็ทำได้ทั้งเดินวาดเองด้วยตัวรีโมทคอนโทรลกับใช้ตัวโดรนเนี่ยบินไป แต่ว่าถ้าเป็นปริมาณในการทำงานของเรามันไม่เยอะเนี่ยก็แนะนำให้เดินมากกว่า เพราะว่าการเดินเนี่ยทำให้เราได้เห็นโดยรวมว่ารูปแบบลักษณะแปลงเป็นยังไงสิ่งกีดขวางอยู่ตรงไหน เพื่อที่จะให้เราระวังก่อนเบื้องต้นนะครับ ก้อนเล็กๆสองข้างที่อยู่ในด้ามจับของเขานะครับสองก้อนนี้จะใช้งานได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับส่วนก้อนนี้ที่เป็นแบตเตอรี่เนี่ยเราจะใส่เข้าไปตรงนี้ครับ พอเราใส่ก้อนนี้เข้าไปเนี่ยจะใช้งานได้อีก 3-4 ชั่วโมง รวมกันเนี่ย2อันเนี่ยประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับพอถ้าแบตเตอรี่ก้อนหลังหมดนะครับเนี่ยสมมติเราเสียบเข้าไปนะแบตเตอรี่ก้อนนี้เขาจะใช้ก่อน พอก้อนนี้หมดปุ๊บเขาจะเตือนที่หน้าจอว่าแบตเตอรี่ low ก็คือแบตเตอรี่ก้อนนี้หมดแล้วพอเราถอดก้อนนี้ออกมาเสร็จปุ๊บนะครับเรามาใส่แท่นชาร์จตัวนี้เสียบอะแดปเตอร์แล้วก็เสียบกับเครื่องปั่นไฟได้เลย ระหว่างนั้นเราก็ใช้แบตเตอรี่ที่อยู่ในด้ามคือพอก้อนนี้เต็มปุ๊บเนี่ยเขาจะร้องเรียกปิ๊บปิ๊บปิ๊บเรียกเราว่าตอนนี้เต็มแล้วเราก็ถอดก้อนนี้ออกมานะครับแล้วก็เอามาใส่ในนี้เขาก็จะกลับมาใช้อันนี้นะครับวิธีการเช็คแบตรีโมทนะครับทั้ง2ตัวจุดแรกนะก้อนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับพอเรากดปุ่มตรงนี้นะครับไฟก็จะติดขึ้นนะครับ4ดวงก็คือเต็ม 100% ส่วนที่รีโมทนะครับวิธีการเช็คก็คือกดปุ่ม power ตรงนี้1ทีไฟก็จะติดขึ้นนะครับเขาก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆจากการกระพริบก่อนกระพริบดวงสุดท้ายก็คือลดลงครึ่งหนึ่งของดวงสุดท้ายถ้าดวงสุดท้ายดับก็คือหายไป 25% ประมาณนั้นนะครับ การวาดแผนนะครับให้พี่กดเข้าแผนสนามอันแรกเลยสนามพี่เลือกวาดแผนสนามด้วยตัวรีโมทครับพอวาดแผนสนามด้วยตัวรีโมทนะครับมันจะมีปุ่มให้พี่ใช้3ปุ่มด้วยกันเนี่ย1 2 3นะปุ่มแรกคือปุ่มกำหนดขอบหรือเราจะเรียกว่า waypoint จุดที่2คือปุ่มสร้างสิ่งกีดขวางครับปุ่มที่3คือปุ่มสร้างจุดสอบเทียบพิกัดยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ก็เราก็คงไม่อยากจะให้โดรนเข้ามาจนถึงตรงนี้เราก็ต้องไปจิ้มตรงนู้นก่อนแล้วเราก็ลากมาจนถึงจุดที่เป็นเหลี่ยมนี้แล้วก็จุดต่อไปเราก็ ยาวไปจนถึงปลายเลยแล้วเราก็ไปตรงนู้นขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปว่าจุดแรกก่อนครับตรงที่เป็นลำน้ำครับจิ้มได้เลยกดปุ่มแรกเลยครับเขาจะบอกว่าเพิ่ม waypoint สำเร็จแล้วมาพี่มาต่อจุดนี้เลยให้พี่สังเกตดูว่าจากจุดนั้นน่ะแล้วลากเป็นเส้นตรงมาถึงตรงจุดนี้มันก็จะปลอดภัยพี่จะสังเกตบนจอว่าจุดแรกกับจุดที่2เนี่ยมันจะมาเชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดี๋ยวจุดต่อไปเรามองไปนู่นเลยไกลๆเลยปุ๊บเราลากเป็นเส้นตรงไปได้เลยไปเดี๋ยวเราไปเดินกันนะครับพี่ อย่างแรกครับเราก็จะเอาแบตเตอรี่มาใส่ตัวลำการใส่แบตเตอรี่ก็คือหันด้านนี้ครับเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปในช่องปล่อยให้มันไหลลงไปนะครับแล้วก็เอานิ้วกดตรงนี้ให้ตัวล็อกเนี่ยล็อกตัวลำตอนนี้ล็อกแล้วนะเห็นไหมครับมันจะแน่นวิธีการเอาออกก็คือเอามือคล้องห่วงตรงนี้เอานิ้วโป้งกดแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับก่อนที่จะถอดก็ปิดแบตเตอรี่ก่อนต่อไปครับวิธีการเปิดแบตเตอรี่เหมือนที่การทำงานนะเราจะเปิดรีโมทก่อนนะพี่กดสั้นกดยาวรอให้ทุกอย่างมันโหลดเรียบร้อยขึ้นหน้าที่เป็นรูปโดรนหรือเป็นหน้าสีแดงก็ได้นะครับเราถึงจะเปิดตัวลำขึ้นหน้านี้ได้เลยนะครับแล้วพี่ก็เปิดตัวลำ โอเคเรียบร้อย นี่คือสัญญาณบอกว่าเขาเริ่มต้นเช็คระบบเขาแล้วนะครับแล้วก็เมื่อตัวลำเชื่อมกับรีโมทไฟตรงนี้จากสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว พี่ก็สไลด์เพื่อที่จะให้เขาเริ่มทำงานไปได้เลยครับเขาจะเติร์ดเติร์ดเติร์ดนับถอยหลัง3 2 1ใบพัดจะหมุน พอใบพัดหมุนเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะเวียนยกตัวขึ้น
ผมชื่อแอดครับ
เจ้าหวัดดีเจ้าชื่อปีมูลเจ้า
ประเดี๋ยวนี้ทำงานเกี่ยวกับเป็นเซลล์ขายเคมีภัณฑ์เกษตร
ปีก็ทำงานเอกสารเจ้าอยู่ที่ทำงานเดียวกันกับอ้ายเขาเจ้าก็ทำงานเป็นลูกจ้างเปิ่นมาเมินนะเจ้าเขาก็อยากจะมีอาชีพอย่างเป็นของเขาเอง ซึ่งประเดี๋ยวในบ้านเขาส่วนใหญ่อาชีพเปิ่นก็ทำการเกษตรเจ้าว่าตัวนี้น่าจะช่วยเขาได้เองนะเจ้าน่าจะเป็นอาชีพในระยะยาวได้เองนะเจ้าก็เลยว่าตัดสินใจซื้อเจ้า ถ้าใจ Drone นะเจ้าคิดว่าดีเพราะว่าบ้านเฮาเกษตรกรเนาะส่วนใหญ่ถ้าเวลาจะใจงานเนี่ยเปิ้นจะใจเป็นถังพ่นหรือว่าใจแบบมือมันจะใจเวลาแล้วก็อันตรายเจ้าเพราะว่าต้องสัมผัสกับสารเคมีเองนะเจ้าถ้าใจตัวนี้ก็คือเขาไม่ต้องได้สัมผัสเจ้าเวลาใจอย่างก็คือประหยัดเวลาแล้วก็ทุนแรงเจ้า ตัวนี้น่าจะความปลอดภัยน่าจะสูงเจ้าเพราะว่าเขาไม่ต้องได้สัมผัสใกล้ชิดเลยเองนะเจ้าข้อดีมันก็มีเจ้าก็คิดว่าน่าจะโอเคละเจ้าเพราะว่าประเดี๋ยวนี้เปิ้นก็คนบ่ค่อยมีเวลาเจ้าถ้าญาติตัวนี้ก็คือช่วยประหยัดเวลาช่วยอย่างหลายๆอย่างเจ้าในเรื่องของรายจ่ายไหนจะกล้าแห้งเขาบ่ต้องได้ไปจ้างคนละ save ตัวนี้ได้เยอะกว่าเจ้าตอนนี้แรงงานคนก็หายากเจ้าเพราะว่าถ้าใจตัวนี้คือมันมีความยุ่งยากแล้วเจ้าเขาใจเครื่องก็คือระยะเวลาในการพ่นก็จะรวดเร็วกว่าเจ้าจากยังเขามีนาหลายตี้เองเจ้าหลายแป้งหลายไร่เจ้าใจตัวนี้รวดเร็วเจ้าประหยัดแรงงานคนประหยัดสตังค์ในเรื่องของต้นทุนได้เยอะเจ้า
เนาะ สำหรับการควบคุมของ T20 นะครับที่ใช้ในการบินวันนี้นะครับใช้ง่ายครับแต่ต้องใช้เวลาครับกับคนมือใหม่นะครับคนที่บ่เคยลองเนาะแต่ว่าการมาสัมผัสในวันนี้ก็การบินก็บ่ยากเท่าใดครับแต่การความแม่นยำดีครับการบังคับรีโมทการวางแผนก็ดีเข้าใจครับแต่ต้องใช้เวลาในการนั้นศึกษาหน่อยครับกับที่คนบ่เคยบิน Drone นะครับก็ขอเชิญคนที่สนใจที่ Drone นะครับเนาะพอดีรับจ้าง Drone นะครับก็ในสวนลำไยนาข้าวข้าวโพดพ่นฮอร์โมนแมลงในนาข้าวครับแล้วก็เป็นคุ้มเลนครับตำบลห้วยซ้อครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับก็สนใจก็ติดต่อ 0921878719 ครับชื่อแอดนะครับผมครับ
เจ้าสวัสดี